แม่ไม่ต้องให้แม่ต้องให้
ดูดิหมดละหมดชั่วโมงแล้ว
ไม่ต้องให้ค่ะ
ไม่อ้วน
หมดไหมยังจังค่ะ
อยู่ไม่ได้ อยู่
หนังสือทำมาเมื่อวาน
อยู่ไหน
นี่คือขนม
จะกินเลยป่ะเนี่ย ก็เห็นตัก
ไม่น่ารอด เดี๋ยวรอวันเวิร์เสร็จก่อน
เหมือนดีใจได้ของ กอดนะคะ ได้ข้าวไปเท่าไหร่ได้ขนมดีใจดูดิ เราต้องหลบกล้องมุมนี้ด้วย
พี่บอยตัวนี้ก็ติดกล้องหมดนะคะ
นี่
กัดกัดให้แล้วกัดให้แล้วกัดให้แล้ว
เออไปขอไปขอเองไป
โนเอ อัลมอนด์นมอัลมอนด์ก็อร่อยเคยกินก่อนเข้า
ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ซื้อไม่ได้
ตามจริงอ่ะ
จริง
พี่ถ่ายวิดีโอนะ
อ๋อมี
มันไม่ทัน
เออนี่ให้แล้ว ไม่ได้ มาได้มาจากไหน